สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakurA อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ
การ์ด HINKYPUNK เนี่ยนะครับเป็นการ์ด summon ระดับมหากาพย์หรือว่า epic นั่นเองนะครับน้องเนี่ยเป็นการ์ดที่มาใหม่ใช้ในการควบคุม summon หรือว่า companion ของศัตรูอีกทีหนึ่งนะฮะยังไงก็คือเมื่อเราเรียกเขาลงสนามแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะทำการเดินไปตามเส้นทางที่เรากำหนดนะครับโดยเราเนี่ยจะต้องกำหนดจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดสิ้นสุดให้น้องก่อนนะครับระหว่างที่น้องเดินเนี่ยเขาจะทำการดึงดูด summon แล้วก็ companion ศัตรูเนี่ยให้เดินตามไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้องจะตุยเย่ไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าน้องไม่ตุยเย่แล้วเดินสามารถเดินไปยังจุดสิ้นสุดได้นะครับเขาจะทำการปลดอาวุธศัตรูต่อนะครับก็คือ monster หรือว่า companion ศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีได้ต่อ 2 วินาทีนะครับแต่ว่าถ้าถึงจุดเส้นชัยแล้วเนี่ยแล้วแบบยิ่งไกลระยะทางยิ่งไกลนะครับเขาก็จะปลดอาวุธเพิ่มนะฮะ ยาวนานสุดเนี่ยได้ถึง 5 วินาทีเลยนะครับโดยเอฟเฟกต์การปลดอาวุธเนี่ยจะไม่มีผลกับผู้วิเศษศัตรูนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมกำหนดเส้นทางให้น้องเนี่ยไปสุดเลยนะครับว่าความไกลแบบว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันได้แค่ไหนนะครับก็คือจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยคือแบบว่ามันได้เท่านี้จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจากล่างแล้วก็ไปบน map เนี่ยนะครับมันก็จะได้สุดระยะพอดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบระยะโค้งๆหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ได้หมดเนาะมันจะดูสั้นกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับมานี้และการดึงดูดศัตรูของเขาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำเอฟเฟกต์ได้กับทั้ง monster companion ที่เป็นภาคพื้น แล้วก็อยู่บนอากาศได้ด้วยนะครับ เสริมสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไปดู PVP สุดตึงนะฮะการใช้ skill stun นะครับยกลอยหรือว่าแบบว่าเสกแกะน้องอะไรเงี้ยนะครับ มันจะทำการหยุดการเคลื่อนที่ของ monster หรือว่า companion เขาไว้เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อน้องแบบหาย stun แล้วอะไรเงี้ยเขาจะไม่เดินตามแล้วเพราะว่ามันหลุดระยะนะครับในการแบบว่าดึงดูดของ HINKYPUNK ไปนะครับอย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะบอกก็คือถ้าเรากำหนดจุดสิ้นสุดของ HINKYPUNK แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าน้องยังไม่เดินไปสุดทางนะครับ แล้วเราใช้พวก Portkey Sight Along นะครับ หรือว่าการ์ดรวบมอนหรือว่าโยน HINKYPUNK ไปจุดอื่นอะไรเงี้ยนะครับ น้องก็จะเดินเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าจะตุยเย่เนาะจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
Oh my God!
ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นตัว summon แล้วก็ companion ที่สามารถที่จะเคาน์เตอร์น้องได้ แล้วก็ไม่สามารถโดนน้องเนี่ยในการดึงดูดได้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นตัวต้นไม้นะครับต้นไม้เนี่ยเพียงแค่เราเสกไปใกล้ๆเขาก็น้องก็จะโดนหวดตุเย่ไปก่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นปูไฟนะครับหรือว่าจะเป็นน้องสวูมปิ้งก็สามารถที่จะทำ damage ได้แบบก่อนที่น้องจะดึงดูดนะครับ ต้นไม้กับปลาหมึกเนี่ยก็คือโดนน้องดูดไม่ได้ หรือว่าจะเป็นรังแมงมุมเนี่ยก็โดนน้องดูดไม่ได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าตัวแมงมุมที่ออกมาจากรังแล้วเนี่ยก็อันนี้ก็จะโดนน้องดึงดูดได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของ companion เนี่ยนะฮะ companion เนี่ยก็จะมีตัวของพ่อรอนรอนเนี่ยรอนวิสลีย์เนี่ยเขาจะมีระยะในการดึงดูดมอนเนี่ยรวบมอนเนี่ยได้กว้างกว่า HINKYPUNK นะฮะเพราะฉะนั้น รอนเนี่ยสามารถที่จะใช้เคาน์เตอร์น้องได้เลยนะครับคือ HINKYPUNK แบบดูดไม่ได้นะฮะแบบ <laughs> โดนรวบไปก่อนนะรวบตึงไปเลยนะจังหวะนี้ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือจะเป็นกระเป๋านะครับนกกระเป๋าที่ฟักมาแล้วนะครับตัวกระเป๋าเนี่ยโดนน้องดูดได้ปกติ แต่ว่าถ้าฟักแล้วเนี่ยแล้วเป็นกระเป๋าที่นกที่มีโล่นั่นเองนะฮะนกที่มีโล่เนี่ยเขาจะไม่โดน HINKYPUNK เนี่ยดึงดูดมานะครับอันนี้ก็กระเป๋าก็ยังเป็นอะไรที่โกงอยู่นะฮะบอกเลย <laughs> นะฮะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูโซโล่กันก่อน โดยผมจะเอาตัวอย่างมาแค่แมตช์ที่ได้อัดเอาไว้คร่าวๆนะครับ รอบนี้เนี่ยก็ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าผมเล่นในโคอะไรนะ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การใช้ HINKYPUNK แบบคร่าวๆรอบนี้ผมเล่นเป็นโซโล่ดัมเบิลดอร์นะครับ ที่เจอกับแฮร์รี่พอตเตอร์คือถ้าเราไม่เจอแบบสาย summon ช่ำๆเนี่ย เราจะสู้เขาได้ยังไงเนี่ยฮะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ เนี่ยเขากรอบเหมือนกัน เราก็กรอบนะฮะ เราสามารถที่จะใช้น้องนะครับในการดึงดูด companion ไปได้นะครับ แต่ว่าเราดึงออกมาอย่างเงี้ยก็คือ <laughs> มันนอกระยะเขานะฮะก็ไม่เป็นไรนะ
Atmosphere charm.
ในเมื่อเขาใช้ Phoenix เดี๋ยวผมเนี่ยตัดเลือดเขาดีกว่านะครับ ใช้ charm ในการตัด heal เขานะ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คือแบบว่าอ่ะถ้าน้อง HINKYPUNK มาแต่ว่าเจอเป็นสาย spell อย่างเงี้ยเรา ก็ใช้กับเวลาที่เขาเนี่ยใช้ companion ออกมาเราค่อยใช้น้องนะครับในการแบบดึงดูด แต่ว่าตอนนี้ผมมีรอนผมก็ใช้รอนไปก่อน
HINKYPUNK.
ทีนี้เขารอดตัวหนึ่งใช่ไหมแฟดเฟย์ผมก็ใช้น้องดึงเลยทุกคน เนาะ
Protego Totalis.
ดึงไปยังจุดหมาย ปึ้งเขาก็จะปลดอาวุธอีกแป๊บหนึ่งนะพร้อมทำ
Atmosphere Charm.
damage เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นรูปไม้กายสิทธิ์ แตกเห็นปะบนหัวแฟดเฟย์เมื่อกี้นะครับคือแฟดเฟย์เขาจะใช้
Atmosphere Charm.
เขาจะโจมตีไม่ได้ไประยะหนึ่งเนาะ เป็นความสามารถของ HINKYPUNK นะครับเมื่อถึงจุดหมายแล้ว
Accio. Thunderstorm.
หรือถ้าเขาไม่ถึงจุดหมายแล้วเขาตายก่อนเนี่ยเขาก็จะทำ damage AOE ได้อยู่นะครับแค่ว่าปลดอาวุธเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้ใช้เนาะอาจจะใช้ไม่ได้เนาะไอตัวปลดอาวุธอะ
Golden Snitch. Expulso. Azkaban. Atmosphere Charm.
อ่ะใกล้จบแล้วนะฮะ
Protego Totalis. Thunderstorm.
มาต่อกันตาที่2ละกันนะครับอันนี้ก็ ผมน่าจะเล่นเป็น Newt Scamander แล้วก็เจอกับ ท่านลอร์ด <laughs> วอร์ดี้เนาะคนนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดคนนี้ตึงมากการ์ดทุกใบแบบ
Manticore Move.
เข้มอะ
Niffler.
การ์ดทุกใบคือเหมือนเขาจะ18แต่ว่าทีนี้ก็เอามาเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราเนี่ยเราเป็นสายมอน
Bombastic Bomb.
เราจะสู้เขายังไงนะ เนี่ยขนมเขาเลยอ่ะเขาเก็บ stack ไวมาก2แล้ว
Zawu.
เดี๋ยวผมจะดอง mana แล้วสาดรอบเดียวทุกคน
Headless Hunt.
ผมจะ
Portis.
เดี๋ยวอันนี้เขาจะ เดี๋ยวนี้วอร์ดี้ก็คือพก คือมาแน่ๆว่าแบบ วูซูมาแน่ๆนะครับ
Monster Book. Manticore Moves. Niffler. Whizbang.
3 stack แล้ว
Bombastic Bomb.
อ่ะไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะคือ HINKYPUNK รอบนี้เนี่ยผมมันวนขึ้นมือช้าใช่ไหมแล้ว
All right, everyone. We're in this together.
<laughs> ตอนนี้วอร์ดี้คือจึ้งๆไปแล้ว เราก็เน้นแบบรอใช้ตอนที่เขาเรียก companion ออกมานะครับ ไม่ต้องแบบรีบใช้น้องนะหรือว่าจะเอามากันอวดาก็ได้นะครับคือน้องอ่ะข้อดีเลยคือเราสามารถเสกน้องได้ทั่ว
Headless Hunt.
map ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเผื่อเขาอวดาเราก็เสกน้องมาบังหน้าได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาผมรอมานานะครับ
Hinkypunk.
เนี่ยผมเสกมาบังหน้าเผื่อว่าเขาจะแบบอวดาใส่
Manticore Move.
ให้เขาแบบใช้ skill เล่นไปก่อน
Monster Book.
ก็เบบี้บังหน้าเอามอนแบบทุกอย่างบังหน้าไว้กันอุ๊ย อันนี้เรามี Swooping พอดี ลดอยู่อุ๊ยอันนี้เสี่ยงมากอันนี้เสี่ยงมากกับได้เกือบตุย <laughs> ถ้าเขาฆ่าเราไม่ได้อันเนี้ยงานเข้าแหละ เพราะเราก็มีเบบี้ Manticore ถึงแม้ว่าจะบงนิดนึงเนี่ยแบบเต้นจบไวแต่ว่าก็สามารถยังใช้ได้อยู่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเต้นแบบ เต้นแบบไปเรื่อยอะเราหาจังหวะในการเต้นเอานะครับ อ่ะใกล้จบแล้วอุ๊ยอันนี้ผมมีมอนบังหน้าอยู่นะเขาอวดาไม่ได้ วาร์ปเลยทุกคนสุ่มเอา เขา stun ไปแล้ว2รอบเขาไม่มี stun แล้วตอนนี้เขาต้องเสี่ยงดวงเอา
Hinkypunk.
อันนี้ไม่ค่อยเห็นภาพน้องเนี่ยผมเอามากันเฉยๆนะประโยชน์ของน้องก็คือเอามาแบบกัน skill ได้นะ <laughs> แล้วก็เอาไว้วนการนะครับนั่นเองประมาณนี้ ถ้าแบบว่าแมตช์ไหนแบบ เหมือนน้องจะไม่ได้ช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่า companion ตานี้ก็คือเขาไม่ใช่เป็นพวกเอบิเกลหรือว่าแฝดอะไรที่แบบว่า ทำให้เราต้องดึงดูดขนาดนั้นเห็นไหม
Hinkypunk.
อ่ะ ต่อไปมาเป็นดูโอกันบ้างนะครับดูโอเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นเนาะ รอบนี้คือผมจะยกตัวอย่างมาเป็น3 Echo แล้วกันก็จะมี Dumbledore นะครับ Newt Scamander แล้วก็ Ginny Weasley นะฮะ
Fantastic bomb.
อ่ะเริ่มมาตอนนี้ HINKYPUNK ขึ้นมือแล้วนะครับ
Now you're in trouble. You're in good hands. I'll get you everyone. We're in this together now.
แล้วรอบนี้เจอสเนปด้วย ผมใช้ HINKYPUNK ไปหลังขอนะครับเพื่อดูดออคามี่ของเขาไม่ให้แบบโจมตีไปเรื่อย ซึ่งมันดีมากๆตรงที่ว่าออคามี่เขาใช้คอร์ส4ใช่ไหมครับแต่ว่าฮิกสกี้ของเราใช้คอร์สแค่3เท่านั้นเอง เห็นไหม แทบจะจบเกมแล้วอะ
Sorry, I let you down.
ถ้าใครมองไม่ทันเมื่อกี้ว่าผมใช้แบบ กับออคามี่เขาตอนไหนย้อนกลับไปดูได้นะครับ คือรอบนี้ผมเล่นเป็น Newt Scamander นะถ้าใครคืออันนี้มันเป็นการอัดย้อนหลังเพราะว่าผมไม่อยากจะโชว์ชื่อของฝ่ายตรงข้ามเท่าไหร่นะเผื่อแบบว่าเอ้ยบางคนซีเรียสแบบ เอาฉันมาบูบี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้คือ ผมจะยกเป็นเคสตัวอย่างเท่านั้นเองเนี่ยฮะ อ่ะนี่ระเซปปะอ่ะนี่มีเอบิเกลนะแล้วผมมีฮิกสกี้พังคือเราเรียกออกมาเลยเห็นไหมรอดเอบิเกลได้แป๊บหนึ่งก็ยังดีนะฮะ มันแบบมันถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยเราได้เยอะนะเพราะเอบิเกลทำ damage ตีรอบหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่ามันเจ็บมากนะฮะแต่ว่าเนี่ยผมรอดชีวิตได้เพราะว่าน้องเลยนะฮะ เนี่ยถ้ามีก็คือสามารถใช้กับ อุ้ยเนี่ยผมเกือบตุยแล้วเห็นไหม แต่ว่าก็ยังรอดอยู่
Swooping Eagle.
นกกระเป๋า นะครับถ้ามีโล่เราใช้น้องดึงดูดเขาไม่ได้นะครับเนี่ยนกกระเป๋า
Whiz bang.
อ่ะตอนนี้น้องขึ้นมืออีกแล้วนะฮะ
HINKYPUNK. Erumpent.
ผมใ ช้ฮิซี่เลยทุกคนตอนนี้
Monster Book. Golden Snitch.
ก็ไปเรื่อยๆนะฮะ
Erumpent.
เนี่ยน้องดึงได้อยู่นะดึงเบบี้ไปด้วย
Headless Hunt. Whiz bangs. Bombastic Bomb. Erumpent.
คือเหมือนเป็นคือบอกตรงว่าน้องเป็นตัวที่เอามาเคาน์เตอร์แบบเอบิเกลแฟดเฟได้ดีเลยนะครับ
Golden Snitch.
ผมมองว่ามันแบบ
Thunderbird.
มันเป็นการที่ค่อนข้างน่าสนใจถึงแม้ว่าเฮ้ยเลือดน้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเราไม่จำเป็นจะต้องให้น้องอ่ะไปถึงจุดหมายก็ได้นะขอแค่ ว่าเขาเนี่ยเขาใช้แบบเปิด
Whiz bang. Erumpent.
map ให้เราดูดมอนตัวตึงให้เราได้ก็ mission complete แล้วอ่ะต่อไปเนี่ยจะเป็นดูโอตาที่2นั่นเอง รอบนี้ผมเล่นเป็นดัมเบิลดอร์นะครับ
Now you're in.
เจอปลาหมึกที่ไม่สามารถดึงดูดได้แต่ว่าน้องไม่ขึ้นมือนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้น เราก็แบบ
I'll get you for this.
เล่นปกติ
Accio.
ดึงไม่โดน <laughs> ดึงไม่โดน
Sorry, I let you down.
ซากุระดึงอะไรก่อนเมื่อกี้
Golden Snitch. Ventus.
แล้วก็เอ้ยน้องสามารถที่จะดึงดูด นกชมพูเหม็นๆได้นะครับทุกคน แต่วันนี้ไม่มีโอกาสใช้ให้ดูเลย เพราะว่าน้องยังไม่ขึ้นมือแล้วนะครับ
Hortus.
ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมีมอนเยอะๆเนี่ยดีเลยแต่ว่าก็ระวังพวกปูไฟกับสวูมปิ้งนิดนึงเพราะว่าสวูมปิ้งหมุนตลอดอย่างเงี้ยน้องจะตายได้นะเพราะว่าแบบ <laughs> น้องโดนทำ damage นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะลอง
All right, everyone.
ใช้
We're in this together now.
กับเอบิเกลแต่ว่าตายไป <laughs> เอบิเกลเขา คือการที่จะใช้ดูดเอบิเกลเนี่ยหรือ ว่าคริสเซน
I don't play wizard's chess.
ด้าอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำกับปูไฟอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้มีอะไรล่อน้องก่อนหรือว่าจะเอา skill อะไรนะ ไอเสกแกะนะฮะมาใช้ก่อนก็ได้แล้วค่อยใช้ฮิสกี้พังในการดูดเพราะว่าเอบิเกลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเสกไปเลยอ่ะ จะโดนตีตายก่อนนะ น้องจะโดนเอบิเกลตีตายก่อนอันนี้ อันตราย อยู่
That didn't go as planned.
หรือไม่ก็แบบจังหวะชุลมุนแบบเอ้ยเอบิเกลตีมอนเพื่อนอยู่อะไรเงี้ย เราก็ค่อยใช้น้องก็ได้ มีคนเต้นมูลคาฟรีนะเต้นไปละ
Thunderstorm.
Three-headed dog. I'll get you for this. Enchanted popping candy. Now you're in trouble. I'll get you for
น้องขึ้นมือแล้วนะครับ ผมจะใช้นะครับเดี๋ยวผมจะหาจังหวะใช้นิดนึงใช้เลยนะฮะผมจะใช้ดูดกระเป๋าแฟดเฟตรงกลางนะสังเกตดีๆ เนี่ยนะก็แล้วแต่เราเลยว่าจะใช้แบบ ไปไหนแต่ผมไม่อยากใช้ไปหาผู้วิเศษฝั่งเขานิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะตีธรรมดาจนน้องตุยไปก่อนก็ได้นะ เนี่ยการที่ว่าน้องดูดแฝดเฟไปเนี่ยมันทำให้เพื่อนเราโถมได้ง่ายขึ้นเลยนะเห็นไหม เนี่ยแทบจะจบเกมอยู่แล้ว เป็นไง แบบ เลิศนะเนี่ยต่อมานะครับก็จะเป็นดูโออีกเช่นเคยผมจะให้ดูตัวอย่างประมาณ4แมตช์นะครับของดูโอ รอบนี้ผมเล่นเป็นจินนี่วิสลีย์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่จริงๆจินนี่ผมอัดมาหลายแมตช์มากนะครับแต่ว่ามันจบไวไปมันไม่เห็นไม่ชัด นะครับแต่ว่าแมตช์นี้ก็คือ
We're in this together now.
เนี่ยน้องสามารถที่จะดึงเควินได้นะครับถ้าเกิดอีกทีมเป็นสเนปก็ดึงได้เหมือนกันแต่ว่าสเนปเขาจะตีแรง เนาะ ก็น้องอาจจะตุยเย่เนี่ยเห็นไหม ถ้าน้องยังไม่ถึงจุดหมายเนี่ยน้องก็จะเดินไปเรื่อยๆ
Obscurus.
Oh, that didn't go as planned.
ตอนนี้ผมบิน
The Witch Snowballs. Golden Snitch.
ทีนี้แบบว่าเพื่อนเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับซึ่งเราเจอแก๊งปลาหมึกทุกคน พอเราเจอแก๊งปลาหมึกเนี่ยมันก็จะสู้ยากนิดนึงนะครับ
Standard Book of Spells.
เพราะว่า <laughs> skill เคลียร์น้อยแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีก็เนี่ยผมใช้น้องนะครับดูด ดีที่ว่าเมื่อกี้ปูไฟเขาเพิ่งเสกมาเหมือนกันแต่ว่าตุเย่ไปแล้ว ถ้าปูไฟเขาเสกตั้งไว้อยู่แล้วแล้วเราเสกน้องไปเลยมันจะ feel เหมือนโดนเอบิเกลตีอะทุกคน คือ <laughs> ยังไม่ทันดูดอะน้องตายก่อนนะครับอันนี้
Sorry, I let you down.
ก็ตีฟรีไปนี้ตีฟรีไปก่อน
Pranktastic present.
Oh, that didn't go as planned.
Bewitched Snowballs. Golden Snitch. Golden Snitch. Headless Hunt.
Time Turner.
ปลาหมึกมานะครับก็ คือน้องทำอะไรไม่ได้นะน้องทำอะไรปลาหมึกไม่ได้นะครับ
Hinkypunk.
แต่ว่าผมจะเสกมาแบบ เพื่อล่อหนวดนิดนึงเสกมาเพื่อล่อหนวดเนี่ยประโยชน์ของน้องก็ทำได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเสกไปตรงดงปูไฟน้องจะตายแบบโดยที่ทำอะไรมาได้ เนี่ย
Golden Zoe, you got this.
เห็นไหมประโยชน์น้องเยอะเห็นไหมจะใช้เปิดหมอกล่อเป้าล่อหนวด นะฮะดูดมอนถึงแม้ว่าน้องจะถึงจุดหมายแล้วตุยเย่ไปเนี่ยก็บอกเลยว่า มันมีประโยชน์มากๆนะครับในคอร์ส3เนี่ยนะฮะ เป็นการ์ดที่น่าอัพเห็นไหม
Acromantula Venom.
เพราะว่าเดี๋ยวผมเสร็จเดมิไกผมก็จะอัพน้องเหมือนกันนะครับ เดมิไกนี่จริงๆก็ไม่คิดจะเล่นแต่ว่าได้บวก2มาก็เลยลองอ่ะเนี่ยผมใช้ดูดฟินิกนะครับเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องฮิลเนวิลนะดูดมาได้2ตัวเลยเลิศมาก จะปิดเกมน่าจะใกล้จบนะฮะ
Obscurus.
อ่ะโอเคเนี่ย อันนี้เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับของดูโอเอามาให้เป็นตัวอย่างนิดนึงเพราะว่า อันนี้เวลาที่เราเจอปักตะไคร้แล้วก็เราเอาน้อง HINKYPUNK ไปเล่นเนี่ยแล้วเราเจอสาย spell หนักๆนะฮะเราจะเล่นยังไงนะเหมือนโซโล่ตาแรกที่ผมเอาให้ดูนะที่เจอแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็เราเนี่ยจะใช้น้องในการแบบว่าวนการ์ดก็ได้นะฮะเวลาเจอสาย spell หรือว่าจะใช้น้องในการดูด companion ตัวตึงของเขาเนี่ยเจอแฟดเฟใช่ไหมครับ หรือเนี่ยดับเบิลดอร์เนี่ยผมก็ดูดแต่ว่าดูดได้แป๊บเดียวน้องตุยแล้ว
Great adventure. Help will always be given at Hogwarts to those who ask.
ทีนี้ก็เล่นเป็นปกตินะครับเดี๋ยวจะให้ดูความแบบว่า เราจะเคาน์เตอร์ บางคนแบบเอ้ยแบบรำไยแบบฟินิเต้อาราบาเช่นะรอบนี้ผมโชคดีมากตรงที่ว่าได้เพื่อนนะครับที่เป็นสายอาราบาเช่เหมือนกันเนาะ คือการที่มีเพื่อนอันเนี้ยผมใช้ดูดแฝดเฟไปก่อนเราจะใช้แบบเข้ามาแดนเราก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องให้น้องไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะ เพราะน้องก็แบบ คงจะทำ damage ผู้ต่อสู้ยากเนาะเขาเน้นในการดูด companion กับมอนส์เท่านั้นเอง แล้วก็เหมือนเอาไว้แบบว่าแชร์ damage พวก Thunderstorm ได้นิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้เราเจอแฮร์รี่จิ๋วเวล18อันเนี้ยผมไม่มี HINKYPUNK อันนี้ก็แย่แล้วนะครับแต่ว่า เนี่ยถ้าดูเลือดเพื่อนดีๆเพื่อนผมโดนแฮร์รี่หนักมากนะฮะ แล้วก็อาราปาเช่อีก นี่เนี่ยบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้แย่มากแต่ว่าดีที่ว่าผมมีคอนฟิงโกเคลียร์แฮร์รี่จิ๋วไปละ ตอนนี้ก็สถานการณ์ปกติ HINKYPUNK ไม่ขึ้นมือไม่เป็นไรนะฮะ อาราบาเช่ตอนนี้แบบ
Sorry, I let you down.
พร้อมทั้งสองฝั่งละ ก็
I'll patch you up. Accio. Keep going.
เดี๋ยวผมเคลียร์
You've got this.
แดเนียลไปก่อน ตอนนี้ HINKYPUNK ขึ้นมือแล้วนะครับ
Azkaban.
อาราบาเช่มาเพื่อนสวนสวยมาก อุ๊ยเขาชุบได้นะฮะไม่เป็นไร แล้วก็
Accio.
ดึงรถแตกเลิศโอ้โหมาไฟสวยมากจังหวะนี้
Azkaban.
ตอนนี้มันเป็นจังหวะที่เราใช้ HINKYPUNK ไม่มีประโยชน์ทุกคน เพราะฉะนั้นผมก็ ไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องใช้ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า บางทีเราเอาน้องมันในแม็กใน deck เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้ก็ได้ถ้าสถานการณ์มันบีบคั้นอย่างเงี้ยเนี่ยพอน้องไม่ได้ทำ
Enchanted popping candy.
damage นะฮะ
Now you're in trouble.
ผมก็จะเก็บไว้เลยไม่ได้ใช้นะครับใช้เป็นการ์ดอื่นแทน เนี่ยเราเจอปักตะไคร้แบบนี้
Thunderstorm. Augmented. I'll get you for this.
เคลียร์แฮร์รี่ก่อนอุ้ยอาราบาเช่ทุกคนผมตายแน่ทีนี้เราจะทำยังไงให้ช่วยเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะฮะ ก็เคลียร์แฮร์รี่ ผมตุยละ
Azkaban.
แล้วตอนนี้ก็คือเพื่อนปักตะไคร้แบบพอดีนะฮะก่อนที่จะโดนอัสคาบันเลยเดี๋ยวเราจะมาสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับในความเห็นส่วนตัวของซากุระเองเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นการ summon ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับอนาคตเนี่ยน่าจะมีคนจับมาเล่นเยอะนะครับยังไงคือตอนนี้ยังมองภาพไม่ออกหรอกเพราะว่าหนึ่งเลยทุกคนจะมองว่าน้องเลือดน้อยนะครับแล้วก็แบบทำ damage ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าไอ้การ fear ในการดึงดูดมอนของเขาหรือว่าหว่านเสน่ห์ของเขาเนี่ย มันมีประโยชน์มากนะครับตอนแรกผมคิดว่าเขาจะดึงดูดแค่มอนอย่างเดียวแต่เขาสามารถที่จะดูด companion ได้นะครับซึ่งมันหมายความว่าไอตัวแฝดเฟหรือว่าตัว เอบิเกลที่แบบตึงๆหรือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จิ๋วนะครับที่จะมาตึงในอนาคตเนี่ยตอนนี้ก็ตึงแล้วนะคือผมมองว่ามันสามารถที่จะแบบทำร้ายน้องได้เลยอ่ะ คือเป็นการแบบดับฝันแบบ combo แบบสุดจึ้งอันนี้ได้เลยนะครับ เนาะแล้วน้องใช้ mana เพียงแค่3เท่านั้นเองนะครับใช้คอร์สเพียงแค่3เพราะฉะนั้นจะเป็นการ์ดเอามาใส่เพื่อวนการ์ดก็ได้หรือว่าจะเอามาใส่แบบใน Echo News Commander เพื่อวนหาการ์ดอนุพันธ์ได้ไวเนี่ยก็เป็นการ์ดที่แบบไม่น่าพลาดเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่าแล้วมันดึงดูดกระเป๋าได้อีกอะทุกคนเนี่ย พวกแบบนกบินนกกระเป๋าได้อะผมบอกเลยนะว่า <laughs> มันโคตรจะตึงเลยทุกคนนะฮะถ้าเราใช้เป็นแล้วอีกอย่างเลยก็คือเขาสามารถที่จะเรียกมาตรงจุดไหนก็ได้ในสนามนะครับไม่ว่าจะแบบฝั่งเราหรือฝั่งศัตรูเนี่ยคือมันใช้เปิดหมอกแบบว่าเขาหลบหมอกอยู่เราก็ใช้ไปได้เลยอ่ะใช้ไปในหมอกศัตรูได้เลยนะครับคือมันใช้ได้หลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นการ์ดที่น่าสนใจมากๆนะครับใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมบอกเลยว่า แบบมันน่าเล่นทุกคน มันน่าเล่น มันน่าลอง มันต้องมีแล้วนะฮะจังหวะนี้ ประมาณนี้ก็อวยยศสุดๆกันไปเลยนะฮะ แต่ดีจริง อันนี้ผมแบบไม่ได้อวยเวอร์เลย คือการนี้ดีจริงนะครับ ก็ไปลองฝึกเล่นกันได้ แล้วส่วนถ้าพูดถึง Echo ที่เหมาะสมนะครับ ก็จะเป็น Newt Scamander เลยนะครับ หรือว่าจะเอาไปเล่นใน Dumbledore เนี่ย เพราะว่า Dumbledore มันก็ได้ทั้งมอนทั้งเวใช่ไหมมันแบบเอาไปใส่เนี่ยก็ดีเลยนะครับ หรือว่าตอนนี้ผมแอบรู้สึกว่าจินนี่เนี่ยก็น่าเอาไปเล่นเหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราบินเนี่ยจินนี่เขาจะตบมอนเป็นฝูงใหญ่เนี่ยได้ดีนะครับ เวลาเขาอยู่บนไม้กวาดเป็น bludger เนี่ยนะฮะ แล้วถ้าเรามีตัว HINKYPUNK ในการ รวมมอนให้กระจุก หรือว่า companion เอบิเกลที่แบบหรือว่าแฝดที่ตีบนอากาศได้อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ใช้น้องในการแบบดึงดูดพวก companion ตัวตึงอย่างเงี้ยให้จินนี่เนี่ยได้ตีฟรี ผมว่า Echo จินนี่ก็น่าสนเอาน้องไปเล่นเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ หรือว่า Echo อื่นเนี่ยก็เอาไปใส่ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันเนี่ยเผลอๆผมอาจจะเอา Echo ของHermione Granger เนี่ยอาจจะลองเอาไปใส่ดูก็ได้นะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรนะฮะเทคนิคอะไรที่น่าสนใจนะครับก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมAzzarAZakurAขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย